สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคน วันนี้เรามาพรีวิว Asus ZenPower แบตเตอรี่สำรองราคาสุดคุ้มที่ไม่จำเป็นต้องใช้กับแค่ ZenFone เท่านั้น โดยมาในราคาที่จัดว่าไม่แพงมากนัก โดยมีแผนเข้ามาในประเทศไทยด้วยเช่นกันหลังจากที่สอบถามไปทาง Asus ประเทศไทย โดยจะมี ZenPower ให้เลือกทั้งหมด ห้า สี ซึ่งร้านที่ทางทีมงานไปติดต่อเนี่ย สีฟ้าอาจจะได้ขายหมดไปแล้วนะครับ โดยเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Asus เองเลย ดังนั้นมั่นใจได้ว่าเป็นของแท้ กล่องก็ให้มาขนาดกระทัดรัด ภายในบรรจุพอดีแค่ตัว ZenPower สาย Micro ยู เอส บี แบบสายสั้น แล้วก็เอกสารคู่มือ โดยหลังกล่องจะมีคุณสมบัติคร่าวๆชี้แจง ไม่ว่าจะเป็นจ่ายไฟได้ สอง โหมดคือ ห้า วี สอง เอ แล้วก็ ห้า วี สองจุดสี่ เอ แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้จริงหลังจากหักการสูญเสียพลังงานอยู่ที่ หกพันห้าร้อยสิบ มิลลิแอมป์ สีดำจะมีราคาประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ บาท ส่วนสีอื่นจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท โดยในเรื่องของความจุถ้าดูจากการโฆษณาตัวแพ็กเกจเนี่ยจะเห็นได้ว่า เก้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ แต่ข้อมูลจริงๆก็จะมีการชี้แจงไว้เรียบร้อยว่าสามารถชาร์จไฟได้มือถือจริงๆเนี่ย หกพันห้าร้อยสิบ มิลลิแอมป์ พูดกันตามตรงอย่างนี้ก็ถือว่าได้ใจเหล่าสาวกกันไปเลย โดยหน้าตาของ Asus ZenPower ถือว่ามีความใกล้เคียงกับ powerbank ของ Xiaomi งานประกอบโดยรวมแน่นหนา โดยหน้ากากส่วนบนที่มีปุ่มและพอร์ตอยู่สำหรับในรุ่นสีดำจะมีการทำเป็นลายวงๆดูสะท้อนแสงเหมือนกับที่ Asus นำลายนี้ไปใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆของตนเอง ไม่ว่าจะเป็น ZenFone หรือว่า ZenBook แต่ถ้าเป็นรุ่นสีอื่นนอกจากสีดำก็จะเป็นแค่พลาสติกเนื้อขุ่นๆสีขาวธรรมดา เรียกได้ว่าตัวสีดำมีความพรีเมียมกว่าสีทองซะอย่างนั้น นอกจากนี้ยังมีตัวอุปกรณ์เสริมของ ZenPower อีกด้วย นั่นก็คือเคสซิลิโคนราคาประมาณ เก้าสิบแปด บาท ซึ่งก็ได้รับการออกแบบมาให้พอดีกับ ZenPower สุดๆ ใส่แล้วมีขอบซิลิโคนยื่นออกมาช่วยป้องกันตัว ZenPower กระแทกได้รอบด้าน เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับสำหรับ Asus ZenPower กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ SPECPHONE ที วี แล้วก็ Subscribe หรือจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ